มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งนามว่าฟิโอนา นางเป็นคนสวยและรวยมาก แต่แล้ววันหนึ่งได้มีเหล่าปีศาจทำการบุกโลก มันทำให้อัศวินหนุ่มต้องออกมาปกป้องอาณาจักรไม่ให้เจ้าปีศาจมันลุกลาน ไปตายซะไอ้พวกหน้าหนอน เฮ้ยเพื่อนมันทำอะไรของมันวะ เมื่อปีศาจปะทะอัศวินในเกม Free Fire โอเคครับผมน้องๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมนะครับผม พี่จะรับบทบาทเป็นหัวคาบุกุนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปตบแบบไปตบเจ้าชายเจ้าหญิงอัศวินฝั่งนู้นน่ะว่าแบบเราจะเอาปราสาทเขาอ่ะปาพวกเรา เกมแรกเดี๋ยวพี่จะเล่นต่อยนะครับผม โอ้โหแล้วไงมันยืนรออยู่ละ พวกเราชาวปีศาจมาเลยเพื่อนใส่เลยใส่เลยมันยืนรออยู่ละมันยืนรออยู่ละเอ้ยมาเลยน้องมาเลยน้อง เข้ามาเลยอุ้ยอัศวินบุกก่อน อัศวินรัตติการหรอเราอ่ะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยปีศาจแตกหนึ่ง อัศวินหมัดแรงหมัดแรงไปแล้วอัศวินพี่ว่าหมัดแรงไปแล้ว โอ้โหอัศวินมันเอาก้ามาทุกคนเกินโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจล่วงเป็นขนุนเลย ใจเย็นนะเอ้ยเจ้าหญิงทำอะไร เจ้าหญิงไอ้นี่ต้องตายเลือดพี่เหลือ10ครับน้อง
Nope.
กูปาละปีศาจหนีละ ได้อยู่ยังไหวอยู่โหเจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิงมันชิวเกินมาละ คิดน้องคงคิดว่าอัศวินน้องมันเก่งมากสินะโอเคกูแตก มาเดี๋ยวตานี้พี่จะเล่นดีเซิร์ตละ คาบุกุมันรับไม่ได้อะครับโดนต่อยตายอะปีศาจมันต้องเก่งที่สุดอะครับน้องมาโดนต่อยตายอย่างนี้พี่รับไม่ได้วะ
Okay.
มาเลย หัวแตกนะ มันจะมีคนหัวแตกนะมันจะมีคนหัวแตกนะ มาดิ ไม่พิวเลยว่ะเอ้ยเจอ เจ้าหญิง เฮ้ย เจอเจ้าหญิงเหรอ เจอเจ้าหญิงครับผม ต้องเด็ดหัวเจ้าหญิงหน่อยละ ไอพวกอัศวินมันเก่งครับผมไม่ไงล่ะ เจ้าหญิงแตกหนึ่ง เฮ้อ เราฆ่าหัวใจฝั่งนั้นไปแล้วครับผมอยากเจออัศวินยิงหัวจัดให้หน่อยดิ มาดิน้อง อัศวินมันคงจะเก่งกับดาบกับหมัดอ่ะปืนมันคงไม่เก่งหรอกครับ มาดิ เจอแล้วครับผม โอ้ โป้ง
Nope.
โป้ง มันยืนเชียร์อะไรของมันนะ เฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกุย มาดิน้อง เฮ้ยโอ้มึงตีลังกายิงด้วย อัศวินมันบ้าพลังเกิน เองก็เกินไปน้องเองก็เกินไปน้อง เรียบร้อยอัตวย very good จ้ะ มาเลยน้อง มาเลยน้องเจอกันที่ทางช้างเผือก มาเลย ตามครับผมจ้าเอ๋ปังเรียบร้อยครับผมแดงเทือก แดงเทือก motherfucker very good โหหมวกหายเลยวะ โอ้มาเล่นเจ้าหญิงก่อนต้องมายิงเจ้าหญิงก่อนไอ้พวกอัศวยมันคงไม่ได้ดูแลดูละ
Okay.
เล่นแยกกันนะดูละ มาเลย ว้ายโอ้เจ้าหญิงเก่งเกิน รอบนี้เจ้าหญิงเก่งเกิน ลุยบริงมีโมโมจิโตตานี้คาบุกิเป็นฝ่ายบุกครับผมมาแล้วสามสหายโอ้ โห บัตรวีเล่นปืนกลว่ะ
Nope.
แดงเถือก ใจเย็น โอ้ไม่โอ้โหเวกเตอร์ลูดยับเลยว่ะ บัตรวีเล่นปืนกลแล้วเอ้ยตอนหน้าเราต้องเล่นปืนกลบ้างละ
Okay.
คาบุกิโนหนึ่งคาบุกิโนหนึ่ง อันนี้เป็นช่องบอลเอฟนะครับไปติดตามน้องก็ได้นะครับผม แบบช่องไฮไลท์ไก่ๆอ่ะอุ้ย โอ้โหพิวเกินตีลังกาแต่ไม่ยิงอะครับ โอ้โห อัดตัวโนหนึ่ง <laughs> ก่อนตายยังแอคอะคิดเอาแล้วกัน มาทุกคนเดี๋ยวตาเนี่ยแก๊งคาบุกุจะเล่นเวกเตอร์บ้างครับผม คือแบบโดนอัศเวยยิงเวกเตอร์ก่อนนะเมื่อกี้ ไม่อยากจะใช้หรอกปืนนี้มันโกงนะครับ แบบมันตายเร็วไปมันไม่ทรมานอ่ะ โอ้ย ตรงไหนยิงวะ มาแล้วดูนะทุกคนใส่เลยครับผม หัวนะหัวนะหัวนะ ไม่อยากจะเอาจริงหรอก คาบุกุหรือนารูโตะวะเนี่ย มาดิ เฮ้ยมันยิงไม่ได้วะ ไอปีศาจ นี่โดดมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่บอกไอปีศาจปีศาจพี่เองนี่หว่า คาบุกิเรื่องมันเริ่มร้อนละ มา เรียบร้อยครับผมโอ้ very good จ้ะ อัศวินไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ พี่ไอ้บอยให้เขาทำไมเนี่ย โอ้ my god หัวแดงเถือก วู้ฮู้ หวั่นไหวนั่นน่ะเหมือนจะหวั่นไหวนั่นน่ะหนีนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้บอเป็นไรวะ
Nope.
โป้งหัว คมหัวเกินนะครับช่วงเนี้ย
Okay.
ลูม เจอแล้วครับผม นี่ไงล่ะหัวต่างครับผมโอ้ my god very good จ้ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าที่พี่ยิงคมเนี่ยมันเป็นเพราะใส่หัวคาบุกิหรือเปล่าครับ น้องๆก็ไปสุ่มได้นะครับผมนะตอนนี้ยังมีให้สุ่มอยู่ใช่
Okay.
แก๊งคาบุกิโถมเลยเพื่อนเราต้องเอาแชมป์ไม่ได้ปิดจ็อบตานี้อย่าไปแตกก่อนละ ขอร้อง มาเล่นข้างในว่ะระวัง
First blood.
เฮ้ยเจอ เฮ้ย เอาไอชุดก่อก่อนเลยแล้วกันมา โป้ง ไออัศวิน ช่วยกันช่วยกันเรามันเป็นทีมเดียวกันอยู่ละไออัศวินเอ้าเฮ้ย โอ้ ก็ไม่อยากจะยิงเยอะหรอกครับคาบุกุอะ Very good ก็จัดไป10ตัวครับผมน้องๆอุ้ยก็จัดไป10หัวครับ
Okay.
ก็แบบว่าแก๊งคาบุกุมันก็แบบยิงหัวโนหนึ่งอยู่แล้วอะ โอเคครับผมทางน้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปไม่รับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ